สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำแพนเค้กนะคะทุกคน โดยใช้วัตถุดิบทั้งหมดแค่ สาม อย่างเองนะทุกคน งบไม่เกิน สองร้อย บาทเลยทำง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นแป้งแพนเค้กของญี่ปุ่นนะทุกคน คือเขาจะเป็นผงสำเร็จรูปนะทุกคนที่คือเทซองเดียวเนี่ยสามารถทำได้หลายแผ่นมากเลยนะทุกคน แล้วมันแบบง่ายสุดๆอะคือเราไม่ต้องไปแบบตวงอะไรให้ยากเลยนะทุกคน แล้วก็ตอกไข่ลงไปแค่หนึ่งฟองต่อหนึ่งถุงนะทุกคน ถุงหนึ่งจะราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ คือจะได้ทั้งหมดสี่ซองนะทุกคน ใน ในหนึ่งถุง ถึงหนึ่งถุงใหญ่ๆเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ซอง แล้วเราตอกไข่ลงไปแล้วก็คนก็อุ้ยทุกคนขอโทษกล้องตก คือมันเป็นอะไรที่แบบเตรียมความพร้อมไม่ทันทุกคน แต่อยากทำมาก คือเห็นมันน่ากินนะ เห็นแบบคนอื่นเขาทำแล้วมันง่ายอะ นมคาร์เนชั่นอย่าใส่เยอะเกิน จนมันแบบ จนมันแบบเหมือนไหลๆอะทุกคน เอาแค่แบบพอหนึบๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะทุกคน แล้วคือแบบอุปกรณ์คือไม่พร้อมมาก ตุยเวอร์เนี่ย คือต้องใช้ช้อนนะทุกคน คือมันไม่พร้อม แต่คืออยากทำ อยากทำให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนว่ามันไม่ยาก สามอย่างเนี่ยทำได้เลย นมคาร์เนชั่น ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ถุงอันเนี้ยมีซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าโลตัสนะทุกคน มีขายทุกที่เลยนะ เป็นแป้งแพนเค้กนะทุกคน ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท แต่ว่ายี่ห้ออื่นไม่รู้นะ แต่อันเนี้ยเราลองยี่ห้อนี้ดู คือมัน มันง่ายมากเนี่ย เอาให้ความยืดประมาณเท่านี้นะทุกคน แล้วคือแบบมันจะฟูมาก ขนาดแค่ไข่ไก่แค่หนึ่งฟองนะทุกคน อันเนี้ยเราก็คนไป คนเล็ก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 คนไปนะทุกคน ดูเราหัวเราะไปด้วย เราคุยกับหลานนะทุกคน แต่คือแบบทำกันอยู่สองคน คือจริงๆมันง่ายอ่ะทุกคน คือแบบจริงๆไม่คิดว่ายากนะ ถ้าเรามาตวงส่วนผสมเองอ่ะ มันน่าจะยากมากนะ อันเนี้ยคืออันนี้เป็นหม้อมินิมากนะทุกคน สามารถใช้ทำอะไรได้แบบหลายอย่างมาก คือเราซื้อมาแค่ในราคาแบบไม่กี่บาทเองนะ ในแอปส้มนะทุกคน ไม่เกินร้อย แต่คือแบบไฟอ่ะทุกคน คือจริงๆเราต้องเปิดแรงนิดนึง แล้วก็ค่อยมาเบานะทุกคน อันเนี้ยเป็นแพนเค้กที่เราหยอดลงไปมันอาจจะดูไม่น่ากินนะทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันออกมาดีดีมากๆ ขนาดก็คืออยู่ที่ทุกคนจะหยอดมันลงไปนะคะว่านี่ดูดิ น่ากินปะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนจริงๆเราสามารถตกแต่งด้วยท็อปปิ้งอื่นๆก็ได้ผลไม้นะ แต่เนี้ยไม่อยากกินกับไซรัปนะทุกคน คืออร่อยมาก คือชอบหวานใส่หวาน อยากใส่ผลไม้หรืออยากทานเล่น คือมันเป็นขนมที่ทำง่ายมากอะทุกคนลองไปทำกันดูนะ จริงๆ และอันเนี้ยจริงๆอะคือซื้อผลไม้ไม่ทันไง ก็เลยแบบลองทำวันแรกมันอาจจะถูๆไถๆแบบดูแบบแปลกๆนะทุกคน แต่เป็นไง ว้าว น่ากินปะ ลองทำกันดูนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากติดตามช่องด้วยนะทุกคน คือถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำอีกนะคะ บ๊ายบาย